นี่คือขั้วหลอดไฟ E ยี่สิบเจ็ด แบบก้านดัดได้นะฮะ มันเป็นยังไงมาดูกันนะครับ ข้างในเป็นขั้วทองเหลืองแบบนี้ แล้วก็มีสวิตช์อยู่ในตัวตรงนี้เลยนะ แล้วก็จะมีตัวก้านตัวนี้นะครับ ยาวออกมา สิบสอง เซนติเมตรเลยทีเดียวเชียว สามารถปรับได้นะครับผม หมุนไปทางไหนก็ได้ มันเป็นเหล็กอ่อนนะครับผม อ่า แบบนี้เลย วิธีใช้งานก็เสียบปลั๊กเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็ใช้กับหลอดไฟ E ยี่สิบเจ็ด ดูนะครับผม อ่า ไขเข้าไปเลยนะ แบบนี้นะครับขันไปแล้วก็เปิดสวิตช์ไฟ อ่ะอ่า ต้องเปิดที่ตัวมันด้วยนะครับผมนะ ตัวนี้จะมีตัวสวิตช์ควบคุมอยู่ที่ตัวมันอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่พอใจแล้วก็ดัดไปทางนู้นทางนี้ได้นะครับผม อ่า มาหมุนไปทางด้านหน้าเลยนะครับผม แล้วก็เปิดไฟ อ่า ถ้าไม่พอใจอีกก็ปรับได้อีกนะครับผม เหมาะมากเลยนะครับสำหรับคนที่จะจัดแสงจัดไฟถ่ายรูปนะครับ โอ้โห มันสามารถปรับมุมของแสงได้นะครับผม เอาไปลองใช้ดูนะครับผม ขั้วหลอดไฟ E ยี่สิบเจ็ด แบบก้านดัดได้